คุณลองจินตนาการถึงเช้าวันเสาร์ที่แสนธรรมดาดูนะครับ คุณตื่นนอนมา บิดขี้เกียจอยู่บนเตียง แสงแดดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามา กลิ่นกาแฟหอมๆลอยมาจากในครัว ทุกอย่างดูสงบและปกติสุข จนกระทั่ง คุณเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนหัวเตียง แต่ทันทีที่นิ้วของคุณสัมผัสโดนมันเบาๆ โทรศัพท์เครื่องนั้นกลับลอยและล่องขึ้นไปในอากาศ ราวกับว่ามันเป็นขนนก คุณตกใจ รีบลุกขึ้นนั่ง แต่ตัวคุณเองกลับเด้งหลุดจากเตียง ลอยคว้างไปชนเพดานห้อง วินาทีนั้นคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า หรือฉันกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่บินได้แล้วเหรอ ยินดีต้อนรับสู่วันที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ วันที่แรงโน้มถ่วงตัดสินใจลาพักร้อนเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ในช่วง 5 นาทีแรก เชื่อผมเถอะครับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายแต่สนุกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอมา ลองนึกภาพดูสิครับ ทั่วโลกจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น เด็กๆ กระโดดตัวลอยข้ามตึกแถวได้เหมือนในหนังกำลังภายใน คนแก่ที่เคยปวดเข่าปวดหลัง จู่ๆความเจ็บปวดเหล่านั้นก็หายไป เพราะไม่มีน้ำหนักมากดทับกระดูกสันหลังอีกแล้ว รถยนต์ที่ติดอยู่บนถนนลอยขึ้นมาชนกันตุ๊บตับเหมือนลูกบอลสวรรค์ สุนัขแมว ข้าวของเครื่องใช้ ทุกอย่างลอยเคว้งคว้างอยู่ในระดับสายตา เราจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็ก เหมือนอยู่ในเนเวอร์แลนด์ที่ไม่มีใครต้องเดินติดพื้น แต่ความสนุกนั้นจะอยู่กับเราได้ไม่นานครับ เพราะหลังจากผ่านไปสัก 15 นาที ความจริงทางฟิสิกส์จะเริ่มทำงาน และความหวานจะกลายเป็นฝันร้าย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า แรงโน้มถ่วงไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดึงเท้าเราให้ติดพื้น แต่แรงโน้มถ่วงคือกาวที่ยึดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไว้ด้วยกัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การลอยตัวครับ แต่มันคือแรงเหวี่ยง โลกของเราหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วประมาณ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เส้นศูนย์สูตร ลองนึกภาพคุณเอาดินน้ำมันแปะไว้บนลูกเทนนิส แล้วปั่นลูกเทนนิสเร็วๆสิครับ ถ้ากาวไม่แน่นพอ ดินน้ำมันจะกระเด็นหลุดออกไปทันที นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรา ทันทีที่แรงโน้มถ่วงหายไป แรงยึดเหนี่ยวที่คอยต้านทานแรงเหวี่ยงของโลกก็หายไปเช่นกัน สำหรับคนที่อยู่แถวขั้วโลก อาจจะแค่ลอยขึ้นฟ้าช้าๆ แต่สำหรับคนที่อยู่ในโซนร้อน หรือใกล้เส้นศูนย์สูตร คุณจะถูกโลกเหวี่ยงออกไปสู่อวกาศด้วยความเร็วระดับกระสุนปืน ตึกสราที่ไม่ได้ลงเสาเข็มลึกถึงชั้นหินแขมแหขนาดจะถูกถอนรากถอนโคน แล้วปลิวขึ้นไปในอากาศ สะพานข้ามแม่น้ำ ถนนคอนกรีต รถไฟ ทุกอย่างที่ไม่ยึดติดแน่นหนา จะกลายเป็นขยะอวกาศที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เราจะเห็นภาพหายนะที่สวยงามและน่ากลัวที่สุด มนุษย์ สัตว์ และสิ่งของนับล้านล้านชิ้น ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น และไม่มีวันตกลงมา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ปัญหาที่ใหญ่กว่าการลอยตัวกำลังจะตามมา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวินาที อากาศครับ ชั้นบรรยากาศของโลกห่อหุ้มเราอยู่ได้ เพราะแรงโน้มถ่วงดึงเอาไว้ เมื่อไม่มีแรงโน้มถ่วง อากาศจะเริ่มระเหยออกไปสู่อวกาศทันที ความดันอากาศจะลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว ภายในชั่วโมงแรก ท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าสดใส จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแม้อยู่ในเวลากลางวัน เพราะโมเลกุลอากาศที่เคยสะท้อนแสงแดดหายไปหมดแล้ว มนุษย์ที่ยังรอดชีวิตจากการถูกเหวี่ยง จะเริ่มหายใจไม่ออก แก้วหูของคุณอาจจะแตกเพราะความดันที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เลือดในตัวอาจจะเริ่มเดือดเพราะความดันต่ำ เหมือนคนที่ขึ้นไปยนยอดเอเวอเรสต์โดยไม่มีชุดป้องกัน แต่แย่กว่านั้น100เท่า อุณหภูมิจะดิ่งลงจนติดลบ เพราะไม่มีผ้าห่มที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศคอยกักเก็บความร้อน และไม่ใช่แค่อากาศนะครับ น้ำก็ด้วย มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก แม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเหล่านี้ไม่ได้ถูกขังอยู่ในแอ่งเพราะโลกเป็นหลุมนะครับ แต่มันถูกดึงไว้ด้วยแรงโน้มถ่วง เมื่อไร้แรงดึงดูด น้ำมหาศาลจะยกตัวขึ้น กลายเป็นหยดน้ำขนาดยักษ์ ลอยละล่องขึ้นสู่ท้องฟ้า ลองนึกภาพสึนามิที่ไม่พัดเข้าฝั่ง แต่พัดขึ้นฟ้า ฝูงปลา วาฬ และฉลาม จะแวกว่ายอยู่ในก้อนน้ำที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ ก่อนที่น้ำเหล่านั้นจะระเหยกลายเป็นไอ หรือจับตัวกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง เพราะความหนาวเย็นของอวกาศ เมื่อเวลาผ่านไป 12 ชั่วโมง โลกที่เรามองลงมาจากอวกาศจะดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันจะไม่ใช่ดาวประลุ่งสีน้ำเงินสวยงามแต่อย่างใด แต่จะดูเหมือนลูกบอลฝุ่นที่กำลังฟุ้งกระจาย เศษซากอารยธรรม ตึกรามบ้านช่อง รถยนต์ และร่างของคนจะลอยเป็นวงแหวนรอบโลก คล้ายกับวงแหวนของดาวเสาร์ แต่เป็นวงแหวนแห่งความตาย ลึกลงไปใต้ดิน แผ่นเปลือกโลกที่เคยถูกกดทับไว้ด้วยน้ำหนักมหาศาลก็จะเริ่มขยับตัวกัน แผ่นดินไหวรุนแรงจะเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ภูเขาไฟจะระเบิดพ่นลาวาออกมา แต่ลาวานั้นไม่ได้ไหลตามไหล่เขา แต่มันจะพุ่งเป็นเส้นตรงขึ้นสู่อวกาศเหมือนน้ำพุปีศาจ โลกจะดูเหมือนงานเฉลิมฉลองที่โหดร้าย มีทั้งฝุ่น น้ำแข็ง และไฟพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ใครจะรอดบ้าง อาจจะมีคนที่อยู่ในเรือดำน้ำลึกๆ หรือคนที่หลบภัยอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินที่ปิดผนึกแน่นหนา มีระบบผลิตออกซิเจนของตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน รู้สึกว่าตัวลอยๆ แต่พวกเขาก็จะไม่รู้เลยว่าข้างบนนั้นโลกได้พังทลายไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววินาทีระทึกใจที่สุดก็มาถึง เมื่อครบ 24 ชั่วโมง พระเจ้าหรือธรรมชาติ ตัดสินใจสับคัตเอาต์เปิดแรงโน้มถ่วงกลับมาอีกครั้ง คุณคิดว่าแรงโน้มถ่วงหายไปมันแย่แล้วใช่ไหมครับ ตอนมันกลับมาคือหายนะที่แท้จริง สิ่งของนับล้านล้านตันที่ลอยค้างอยู่บนฟ้า ตึก รถยนต์ น้ำในมหาสมุทรและซากปรักผักพัง ทั้งหมดนั้นจะถูกกระชากกลับลงมาสู่พื้นโลกพร้อมกัน มันจะไม่ใช่แค่ฝนตกนะครับ แต่มันคือฝนแห่งการทำลายล้าง น้ำในมหาสมุทรที่ตกลงมาจะสร้างคลื่นกระแทกที่รุนแรงยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ ตึกที่ลอยไปจะตกลงมาถล่มทับสิ่งที่เหลืออยู่ เสียงกระแทกจะดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วโลก จนแก้วหูของคนที่รอดชีวิต ถ้ายังมีอยู่ก็ต้องดับวูบลงได้ ฝุ่นควันจะฟุ้งกระจายปกคลุมท้องฟ้าไปนานหลายปี บดบังแสงอาทิตย์ โลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งและยุคมืดอย่างสมบูรณ์แบบ อารยธรรมมนุษยชาติที่สั่งสมมา 5,000 ปี จะถูกรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์ภายในวันเดียว หลังจากฝุ่นจางลง โลกอาจจะยังหมุนต่อ แต่คงไม่มีมนุษย์คนไหนรอดชีวิตมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟังอีกแล้ว หรือถ้ามีพวกเขาก็คงจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัว ไม่กล้าแม้แต่จะกระโดดตัวลอยเล่นอีกต่อไป เรื่องราวสมมุตินี้สอนอะไรหรอครับ มันเตือนให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่เราไม่เคยใส่ใจ และสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของตายอย่างแรงโน้มถ่วง แท้จริงแล้วคือสิ่งที่โอบอุ้มชีวิตเราไว้ เรามักบ่นว่าตัวหนัก เรามักบ่นว่าปวดเมื่อย เราอยากจะบินได้อิสระเหมือนนก แต่เราลืมไปว่าแรงกดทับที่ทำให้เราเดินเหินลำบากนี่แหละครับ คืออ้อมกอดของโลก อ้อมกอดที่คอยดึงอากาศไว้ให้เราหายใจ อ้อมกอดที่คอยดึงน้ำไว้ให้เราดื่ม และอ้อมกอดที่คอยดึงคนที่เรารักให้อยู่เคียงข้างเราบนพื้นดินเดียวกัน ถ้าวันพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วแก้วกาแฟของคุณยังวางอยู่บนโต๊ะไม่ลอยไปไหน เท้าของคุณยังสัมผัสพื้นหญ้าได้อย่างมั่นคง ขอให้คุณยิ้มและขอบคุณแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะนั่นคือหลักฐานว่า โลกใบนี้ยังคงรักและต้องการให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไป ขอบคุณครับ